หอมกรุ่นจัดจ้าน ผัดซีฟู้ดผงกะหรี่ที่ทุกคนต้องร้องว้าว เตรียมปูม้าตัดขาแกะกระดอง ดึงเหงือกออกล้างให้สะอาดแล้วแช่ด้วยน้ำเกลือผสมน้ำส้มสายชูแป้งมัน ห้าถึงสิบ นาที กุ้งแกะเปลือกกลางผ่าหลังดึงเส้นดำออกล้างให้สะอาดแล้วพักไว้ และสุดท้ายปลาหมึกลอกเยื่อ ดึงกระดูกใสออกล้างให้สะอาด การผสมซอสผงกะหรี่ในชามผสมใส่นมข้นจืดไข่ไก่ซอสหอยนางรมน้ำมันพริกเผาน้ำพริกเผาน้ำตาลพริกไทยและผงกะหรี่ตีให้เข้ากันจนเนียนแล้วตั้งกระทะไฟปานกลางใส่น้ำมันลงไปผัดกระเทียมให้เหลืองหอมพอดีตามด้วยปูม้าลงไปก่อนผัดพอให้พอสุกนะครับแล้วก็ตามด้วยกุ้งและปลาหมึกลงไปผัดต่ออีก สามสิบถึงหกสิบ วินาทีจากนั้นเทซอสผงกะหรี่ลงไปในกระทะรอให้เดือดและคนเล็กน้อยนะครับใส่หอมใหญ่และพริกชี้ฟ้าแดงคลุกให้เข้ากันสุดท้ายท้ายสุดตามด้วยต้นหอมและขึ้นฉ่ายผัดเร็วๆแล้วปิดไฟทันทีนะครับเสร็จแล้วครับผัดซีฟู้ดผงกะหรี่ร้อนๆกลิ่นหอมฟุ้งรสชาติอร่อยจัดจ้านทานกับข้าวสวยร้อนๆรับรองเลยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ